ครับผม ได้แล้วครับทานแล้วฮะ โอ้โห นี่ครับปูเสือครับปูเสือ
วันเกิดด้วยค่ะ เกิดหลาน
อ๋อ มาวันนี้วันเกิด
ด้วยค่ะ
วันนี้ยกทีมมาฉลองวันเกิดที่หน้าเวทีเลย โอ้โห
ก็มาเล่นกันบ่อยแล้ว
อ๋อครับผมสุดยอดครับเยี่ยมมาก
จีนี่ชาร์จง่ายมาก
ขออนุญาตถ่ายนะครับโอ้โหนี่ครับ
ยิ้มจริงมาก
อันนี้วันเกิดของพี่เขานะฮะ
เดี๋ยวค่ะจ้า
นี่ฮะ
เดี๋ยว Happy Birthday เดี๋ยวคนร้องคน
อืม
มีสองคนค่ะวันนี้วันเกิดสอง
อ๋อนี่มันเกิดสองคน เดินทางเป็นอันนี้
มาค่ะมา
อยู่บางปะมาเป็นแฟนคลับ FC ของน้องต้นข้าวด้วย
ไม่ใช่ก็มาดูประจำ
อ๋อ มาดูประจำอ๋อ
ถ้าพร้อมก็จะมาแล้วค่ะ
ครับผมยังพร้อมไว้ด้วย
ทานข้าวค่ะทาน
อ๋อเรียบร้อยแล้วครับผม
ลองชิมลองชิม
ไม่ไหวครับไม่ไหว ไม่เป็นไรไม่ต้องตักนะพี่เพราะผมทานข้าวมาเมื่อกี้เนี่ย
ผัดหมี่แดงไหมผัดหมี่แดงอร่อยนะ
อ๋อไม่เป็นไรครับถ้าลีโอได้อยู่ครับ <laughs> นี่ฮะคนเต็มเอียดแล้วก็เก้าอี้หมดแล้วฮะตอนนี้ บรรยากาศ ตอนนี้ในศาลาเอาในเต็นท์นะครับตอนนี้ผู้คนก็ แน่นขนาดเลย
อ๋อขอให้มีความสุข
แล้วค่ะ
ไหนคนไหน
ครับผม เอาให้ลุงเขาเลยฮะให้ลุงเขา
ไม่ค่ะไม่ให้พี่
อ๋อครับขอบคุณครับผม FC บางปะมะ นะครับผมโอ้นะครับโอ้ Happy birthday to you
Happy birthday to you
<laughs>
เดี๋ยว
เดี๋ยวค่อยถ่าย
เบิร์ดคนนู้นค่ะเดี๋ยว
เดี๋ยวให้พร้อมๆกันนะ ตอนนี้ยังไม่
นี่
คลิปตอนตัดเค้กกันหรือยัง
มาจากบึงกาฬน้องบึงกาฬ
อ๋อ
มาจากไหน
ลำวงบึงกาฬค่ะ
อ๋อแล้วคนเจ้าของวันเกิด
บางปะมา
บางปะมาโอ้ดี
โอ้มาจากบางปะมาครับเอาเสียเอาผ้ามาปูเลยเนี่ย <laughs> สุดยอดเลย เอา
ว่าน้องจีนได้เนี่ย
เราก็ อิ่มแล้วแต่ว่าพี่เขาก็ตักให้นะฮะผัดหมี่ให้ นะฮะ กินอะไรยังครับพอดีผมกินข้าวแล้วเอาไหม
กินแล้ว บัวกินแล้ว
เอาเลี้ยงเอาเลี้ยง
แค่นี้ นี่มาที่มุม
นะ
มาที่พิมพ์
อยู่อยู่ว่า
มามุม
อยู่แถวนี้
ปกติผมต้องตามไป
บ้านพอดี พี่ ผม อันนี้เอาไปที่ ผม คนนี้เขาผมว่าผมไม่เอาพี่ก็ตักให้เอาเลยเอาเลย นี่ฮะคนสุดลูกหูลูกตาเลยครับทุกคนครับดู เยอะมากนะครับแล้วก็ตอนนี้ นี่ฮะวันนี้มาจัดวันเกิด ในนี้เลยนะฮะวันนี้โอ้โห FC ไม่ธรรมดา <laughs> จัดงานวันเกิดที่นี่ด้วยนะฮะ ผมก็ ถ้ามีก็ไม่เท่าไหร่แหละครับแต่ถ้าเป็น อะไรนะ น้ำมีฟองก็โอเคอยู่นะ <laughs> เก้าอี้20ครับ เก้าอี้น้อยต้องพันเก้าอี้หมดแล้วนะครับตอนนี้ ต้องใช้ที่นั่งก็คือเสื่อนะครับ เสื่อนั่งเอานะฮะนั่งเอา นะครับ ก็จะประมาณนี้ วันนี้จะได้หลับสนิทอ๋อวันนี้จะได้หลับสนิทใช่ครับพี่ผมง่วงนอนมากเลยอ่ะพี่ท้าวพี่น้อง ง่วงตอนนี้ไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวงานจบวันนี้ก็ ให้พี่ โลดไปส่งที่โรงแรม แม่ทองไปไหน อ๋อ นะครับ นะฮะเดี๋ยวเก็บภาพ FC ให้ดูนะฮะ ว่าสุดลูกหูลูกตาแค่ไหนนะครับประมาณ 2,000 กว่าคนได้อยู่นะ เก้าอี้หมดแล้วเก้าอี้60คะแนนขายหมดแล้วนะฮะ เก็บภาพให้ดูครับโอ้โห เก็บภาพบรรยากาศสุดลูกหูลูกตาให้ดูเลยนะฮะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ นี่ครับข้างนอกก็ฝั่งนี้ก็ล้นเหมือนกัน ล้นออกมาข้างๆเลยนะ ครับล้นออกมาข้างๆเลยนะฮะ ตอนนี้ โอ้โห ผมว่าแล้วนะครับใครมาช้าต้องอยู่นอกเต็นท์นะครับใครมาไวก็อยู่ในเต็นท์ นะครับเพราะว่าตอนนี้ฝนก็เริ่มลงเม็ดแล้วปล่อยๆนะครับ เห็นแล้วครับขอบคุณมากนะครับ นี่ฮะ พามาดู บรรยากาศ <laughs> สวัสดีครับ เมื่อคืนเป็นยังไงเมื่อคืนกลับถึงบ้านหรือว่าไปพัก
กลับถึงบ้าน
กลับถึงบ้านนะ
ไปกับ พี่นุช
อ๋อไปกับปานุช ไปส่งถึงบ้านแล้วก็มากันต่ออีก สุดยอดสุดยอด นี่ฮะอันนี้ก็จะเป็นเวทีไปที่เวทีต่ำ สอนสุพรรณโชว์ อ่ะตอนนี้เต็นท์ก็เต็มเรียบร้อยแล้วนะครับเหลือนอกเต็นท์ เหลือนอกเต็นท์นะครับ มาก็ตอนนี้ก็อยู่ต้องอยู่ข้างเต็นท์นอกเต็นท์นะครับ
กระไดมันมีที่เดียวไง
นี่ฮะบรรยากาศตอนนี้ เอา นี่คือพลัง FC ครับทุกคน วันนี้พลัง FC สุพรรณบุรี ถือว่า เยอะมากนะครับนี่ <laughs> นี่ฮะอันนี้มาจากอยุธยาบางปะอินมันมา เห็นแล้วครับนะครับ นี่ฮะ เอาอีก1 ชั่วโมงเนาะก็จะถึง การแสดงของน้องนะ น้องแสดง ทุ่มครึ่ง ตอนนี้การ reset ไฟก็น่าจะพร้อมเหมือนแล้ว เดี๋ยวผมจะไปเก็บภาพด้านหลังให้ดูนะฮะว่าเป็นยังไงบ้าง โอ้โห